สวัสดีครับ วันนี้ช่องมีเรื่องผีมีเรื่องราวสยองขวัญสั่นประสาทมาให้รับชมรับฟังกันเช่นเคยนะครับ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรน่ากลัวแค่ไหนไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังผมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมีเรื่องผีด้วยนะครับ เรื่องเนินเฮี้ยนซ่อนผี เสียงล้อรถบัสบดกับหินลูกรังดังกึกกัก แดดบ่ายร้อนจัดทอดเงายาวลงบนถนนแคบสายเล็กที่มุ่งหน้าสู่หมู่บ้านในหุบเขา โคกอีสก หมู่บ้านที่เหมือนถูกตัดขาดจากโลกภายนอก ไม่มีสัญญาณ ไม่มีไฟถนน และไม่มีรอยยิ้มต้อนรับ อาจารย์ครับ ที่นี่แม่งหลอนชะมัด พีทหัวหน้ากลุ่มนักศึกษาพูดพลางกวาดตามองรอบหมู่บ้านที่มีบ้านไม้เก่าผุๆ สุนัขผอมโซนอนเห่าอยู่ใต้ถุนเงียบจนน่าขนลุก พวกเรามาเพื่อช่วยเขา ไม่ใช่มากลัวเงาไม้ อาจารย์ณรงค์พูดเรียบๆ ก่อนหันไปสบตาผู้ใหญ่บ้านที่ยืนรออยู่ริมทาง พวกนักศึกษาคงยังไม่รู้สินะว่าที่นี่มีเนินผีอยู่ใกล้ๆ ผู้ใหญ่บ้านพาเดินดูพื้นที่จัดค่ายพลางเล่าด้วยเสียงต่ำ โคกอีสกนั่นน่ะเป็นที่ที่คนหายไปหลายคนแล้ว บางคนหายตอนกลางวันแสกๆ แบบไม่มีร่องรอย ชาวบ้านเราเชื่อว่ามันเป็นประตูสู่อีกโลก โลกที่มีแต่คนตาย อย่าขึ้นไปบนเนินเด็ดขาด และที่สำคัญ ห้ามเอาอะไรกลับลงมาโดยเด็ดขาด คืนนั้นพีทและเพื่อนสามคนแอบขึ้นไปสำรวจโคกอีสกด้วยความคึกคะนอง โอ้โห มันดูธรรมดาจะตาย ไม่มีอะไรเลยวะ นั่นอะไรนะ ป้อมก้มลงเก็บเศษหินดำๆ คล้ายถูกสลักด้วยลายแปลกตา ของฝากจากผีหรือเปล่าวะ ฮ่าฮ่าฮ่า ทันใดนั้นลมเย็นวูบหนึ่งพัดผ่าน เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากทิศทางรอบด้าน คืนมันมา คืนมันมา พีทหันไปมองรอบตัว เมื่อกี้ใครพูดวะ ไม่มีใครพูดเว้ย เสียงกุกกักดังมาจากหลังพุ่มไม้ก่อนจะมีเงาดำๆ คลานสี่ขาเคลื่อนผ่านสายตาเร็วมากจนไม่มีใครพูดอะไรได้ กลับ เดี๋ยวนี้ ในคืนต่อมาขณะทุกคนอยู่ในเต็นท์ เสียงฝีเท้าหนักๆ เดินวนรอบเต็นท์อย่างช้าๆ เสียงเล็บขูดกับผ้าใบครืด ครืด แล้วเสียงผู้หญิงหัวเราะแหลมสูงก็ดังขึ้น อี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  มาอยู่ด้วยกันสิ ใครเล่นอะไรบ้าๆ วะ พีทกระโดดออกมานอกเต็นท์แต่พบเพียงความมืดและกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพ รุ่งเช้า ป้อมไม่อยู่ในเต็นท์ เสื้อผ้าหาย ของหาย เหลือเพียงรอยเท้าที่ลากขึ้นไปบนเนิน เขาถูกพาไปแล้ว ยายคำคนแก่ในหมู่บ้านพูดเสียงสั่น เขาหยิบของบนเนินไปต้องแลกด้วยชีวิต คืนถัดมา ฟ้าได้ยินเสียงกระซิบข้างหู ฟ้า มาช่วยเราด้วย มันมืดเหลือเกิน ฟ้าเดินละเมอออกจากเต็นท์ไปยืนที่เชิงเนิน ฟ้า หยุดนะ เพื่อนๆ วิ่งตามไปทัน แต่ฟ้ายืนนิ่งน้ำตาไหลอาบแก้มก่อนจะพูดเบาๆ ฉันเห็นป้อม เขาอยู่ตรงนั้น แต่เขาไม่มีตา ไม่มีปาก แต่เขาเรียกฉัน ทันใดนั้นเสียงกรีดร้องดังลั่นตามด้วยฟ้าที่ล้มลงแน่นิ่ง อาจารย์ณรงค์เปิดหนังสือโบราณให้ดูใต้แสงตะเกียงน้ำมัน มีบันทึกว่าหลายร้อยปีก่อนโคกอีสกคือเมืองที่ถูกสาปวิญญาณที่ตายอย่างทรมานจะวนเวียนไม่ไปผุดไปเกิด และมันจะคอยดึงคนมีพลังชีวิตเข้ามาเพื่อแลกเป็นพลังใหม่ ศิลาโบราณที่พวกเธอแตะต้องมันคือ ประตูที่เชื่อมสองโลก และตอนนี้พวกเราทุกคนกำลังอยู่ในเขตแดนของมัน ด้วยความสิ้นหวังพวกเขาทำพิธีขอขมาตามคำแนะนำของหมอผีท้องถิ่น เสียงสวดคล้ายภาษาที่ไม่มีใครรู้จักดังก้อง เสียงกรีดร้องของวิญญาณเร่ร่อน เสียงฝีเท้าวิ่งไปรอบพิธีเสียงลมหายใจกระซิบที่ต้นคอทุกคน พวกแก ไม่มีวันหนีพ้น ทันใดนั้นเงาของป้อมปรากฏหลังศิลาเขายิ้ม แต่เลือดไหลจากตาและปาก ช่วยฉัน หรืออยู่แทนฉัน ศิลาสั่นสะเทือนแล้วดูดร่างของเงาดำนับสิบกลับเข้าไป ทิ้งไว้เพียงความเงียบสงัดและกลิ่นศพโชยฟุ้ง ค่ายถูกยกเลิกพวกเขากลับกรุงเทพแต่ฝันร้ายยังไม่จบ พีทเล่าว่าทุกคืนเขาได้ยินเสียงเคาะเบาๆที่หน้าต่างหอพัก ก๊อกก๊อกก๊อก เหมือนมีบางอย่างตามมาด้วย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเนินเฮี้ยนซ่อนผีหากคุณชอบอย่าลืมกดติดตามช่องมีเรื่องผีไว้ด้วยนะครับ เรามีคลิปใหม่ๆทุกวันสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ